สวัสดีค่ะทุกคน อ่า เรามาปลูกเห็ด สิ่งที่เรามีตอนนี้คือ นี่ เห็นนะ เมื่อกี้มันพัง ปุ๋ยคอก ขี้งัว ขี้งัว แล้วมีน้ำ เสร็จปุ๊บ นี่พระเอกของเราอยู่นี่ เชื้อเห็ดทุกคน เชื้อเห็ด เฮ้ย <laughs> เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดระโงก เอ่อเจ้าของฟาร์มเขาใจดีทุกคน เขาแถมมาให้ แล้วเราก็ขุดแปลงตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูแปลงนะ ที่เราขุดนะ นี่เราจะเป็น เราจะปลูก เอ่อ ขุดไว้รอบนี้นะทุกคน เราจะไม่ทำเยอะ <laughs> เพราะเราขี้เกียจ <laughs> ตรงนี้มันรกอ่ะ ก็มันถอดไม่ได้เราก็จะ เนี่ยเอาแค่นี้พอ เอ่อ เชื้อเห็ดเราสอง เขาเรียกว่าอะไร สอง สองขวด เราก็แค่นี้พอ เอาแบบเน้นๆเลยทุกคน อันนี้เป็นต้นยางนานะ ทุกคนใช่ไหม ต้นยางนาเลยนี่ ต้นยางนาเลยเนาะ หลังบ้านจริงๆนะทุกคน <laughs> ต้นยางนา นี่เห็นไหม เดี๋ยวส้มจะขุดอีกสักหน่อยไปถึงตรงนู้น ไปถึงตรงนู้น เอาตรงนู้นด้วยนิดนึง เพราะว่ามีต้นเดียวเนาะ ต้นนั้นนอกนั้นเป็นต้นประดู่ เอ่อ ต้นประดู่ทุกคน ทุกคน ลมเย็นดีสบายเลย เราทำเสร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ รอดูปีหน้า เราเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลย รอชมปีหน้านะจ๊ะ เราเก็บเกี่ยวผลผลิตดูเหงื่อเราก่อน นี่เฮ้ย เฮ้ยดูทุกคน ดูดูดู นี่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่หลังบ้านจริงๆนะเนี่ย โคกหลังบ้าน โคกหลังบ้าน <laughs> ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนแล้วแหละว่าขออนุญาตปลูก เห็ดนะคะ จะไว้เก็บเกี่ยวปีหน้า เป็นเห็ดระโงกเหลือง ขอให้โตวันโตคืน ขอให้ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อนๆจะได้แบบว่าเห็นผลงานดีๆ ที่เราทำสำเร็จนะคะ ว้าวว้าวว้าวยุงก็เยอะทุกคน นี่เราทำเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยว อ่าจะทำรีวิวตั้งแต่ ขั้นตอนแรกให้ดูเลยนะคะ ว่า ทำยังไงบ้าง แล้วก็ปีหน้าถ้าเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหรือฝนดี อาจจะอยู่ในระยะหกเดือนก็ได้นะทุกคน ภาวนาให้มันเป็นอย่างนั้น เพราะเราตั้งใจ ตั้งใจจริงๆ แล้วก็เจ้าของ เจ้าของฟาร์มเห็ดเนาะทุกคน เข้าใจดี เขาอ่า เขาเหมือนให้แบบว่าให้ลองไปปลูกดู ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อผมได้ครับ เขาว่าอย่างนี้ มีอะไรติดต่อผมได้ตลอดเวลา เราก็เลยอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่า เนี่ย หลังบ้านเราเนี่ย หลังบ้านเราจริงๆเนี่ย เนี่ยเห็นบ้านแล้วส้มไหม ว่ามันปลูกได้จริงๆ ภาวนาทุกคนภาวนา ให้มันปลูกได้จริงๆ ดู ดูก่อน ดูชุดเรา มีจอบด้วยนะนี่จอบ นะมีจอบ มีจอบ ชอบจอบ จอบจอบ แล้วชุดชุดดูดูดูชุดนี่ว่านี่ว่าไปเรามีรองเท้า โบกด้วยนะเกือบโบกเกือบโบกรองเท้าบูท ไปเราทำต่อทุกคน เดี๋ยว เอาคลิปมาให้ชมนะจ๊ะ แล้วก็ปีหน้ารอเก็บเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ บ๊ายบายจ้า